สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับแม่หมอ Toeyly นะคะอ่าวันนี้นะคะแม่หมอก็มาเจอกับทุกคนนะคะในคลิปแบบ Pick a Deck นะคะให้ทุกคนได้เลือกไพ่กันอีกเช่นเดิมนะในหัวข้อที่ว่าความลับในใจเขานะคะที่มีเกี่ยวกับคุณคืออะไรถ้าอยากรู้นะคะมาเราจะไปส่องเขากันนะคะเหมือนเดิมนะอ่ะอันนี้นะคะก็ให้เลือกไพ่นะคะเป็นสำรับที่หนึ่งค่ะ สำรับที่สองนะคะ และสำรับที่สามนะคะให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบนะคะหรือดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย อ่า โอเค อ่ามาถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูคำทำนายกันทีละสำรับเลยนะไปแล้วนะคะแม่หมอจะเริ่มเลยนะอ่ะ ป่ะเริ่มเลย คนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะ ไปดูกัน ความลับในใจเขานะคะที่มีเกี่ยวกับคุณคืออะไรเออ อ่าใบแรกนะคะสามเหรียญค่ะ แปดถ้วยนะคะอืม The Judge The Lover นะคะอืมความลับในใจเขาที่มีเกี่ยวกับคุณคืออะไรถ้าเกิดว่าคนคนที่คุณมาถามถึงคนนี้นะเป็นแฟนเก่าหรือว่าเป็นคนที่เลิกราอะไรกันไปเงี้ยคือขอให้คุณรู้เลยว่าในใจนะคะเขายังมีคุณอยู่นะคะและเขายังรักคุณอยู่นั่นเองไม่พร้อมที่จะเดินจากคุณไปนั่นเองนะคะแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่คนที่เคยชอบแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ชอบเข้ามาหาคุณโดยเอาเหตุผลเรื่องงานอ้างอะไรเงี้ยเออแอบเข้ามาคุยกับคุณมาแบบว่า เอ่อถามนู่นถามนี่ปรึกษานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแค่เป็นข้ออ้างเฉยแท้จริงแล้วเขาอยากคุยกับคุณแท้จริงแล้วเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากเป็นให้มากกว่านี้นั่นเองค่ะเอ่อแต่ว่าแม่หมอว่าพลังงานส่วนใหญ่อะเอ่อสักประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไปทางแฟนเก่าอะไรแบบนี้มากกว่าไปทางแฟนเก่าไปทางคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรเงี้ยกันไปถึงจบแล้วนะคะอยากให้คุณรู้ไว้เลยว่าใจเขาไม่จบค่ะเขาอาจจะมีข้ออ้างในการที่ยังยังอยากที่จะติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะเช่นถามเรื่องงานนะคะ ปรึกษานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่างๆเพื่อที่จะแบบว่าไม่ไม่อยากจบความสัมพันธ์น่ะไม่ไม่อยากจบการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยจากคุณไปค่ะเพราะว่าในใจเขาเนี่ยนะคะยังอยากมีคุณในชีวิตยังคงรักคุณอยู่นั่นเองจ้าอ่าและนี่นะคะก็คือความลับในใจของเขานะคะที่มีเกี่ยวกับคุณนั่นเองค่ะอ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ก็ตรงไม่ตรงอย่างไรหรือมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ แอดไลน์มาได้เลยนะ ใครอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ อยากดูจุกๆก็ก็ทักมานะคะ อยากดูเรื่องตัวเองแบบจุกๆก็ทักมา อ่ะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับนี่นะ ความลับในใจเขานะคะ ที่มีเกี่ยวกับคุณตอนนี้คืออะไร อ่าตกมาแล้วนะคะ ใบแรกนะสิบดาบ Magician นะคะอืม มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนมีเจ้าของแล้วหรือหรือตัวเขานะคะ ตัวคุณที่คุณอยากมาถามถึงอย่างเงี้ยมีเจ้าของแล้วหรืออาจจะมีเจ้าของกันทั้งคู่เลยระหว่างคุณและเขามาเจอกันในจังหวะที่มันผิดอ่ะเออเจอเจอกันเหมือนแบบว่าถูกที่ผิดเวลาอะไรเงี้ยเจอคนที่ใช่ในในเวลาที่ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือสิ่งความลับของเขาที่อยู่ในใจเขานะคะคือเขารู้สึกเจ็บปวดมาก เจ็บปวดมากเมื่อความรักของเขากับคุณเนี่ยนะคะเป็นไปไม่ได้เขาคือเขารู้เลยว่าเขาไม่สามารถคิดเกินเลยอะไรอย่างเงี้ยกับคุณได้เลย เพราะว่าด้วยเหตุปัจจัยที่มันไม่พร้อมอย่างที่บอกไปเนาะอาจมีคนใดคนนึงมีเจ้าของหรืออาจจะมีเจ้าของแล้วทั้งคู่ สิ่งความลับของเขานะคะที่อยู่ในใจนะก็คือเขาคิดกับคุณเกินเลยเออเขาคิดกับคุณเกินเลย คิดกับคุณเกินเพื่อน มีความเป็นไปได้ว่าคุณและเขามาเจอกันตอนที่แบบว่าเออดีลกันเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นถ้าถ้าในกรณีที่แบบว่าทำงานเป็นเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นเซลล์หรือเขาเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ามามาเจอกันโดยที่แบบมีการเจรจาอะไรอย่างเงี้ยเออสินค้าแบบแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันปรึกษากันเรื่องงานมาดีลกันนะด้วยด้วยมีเรื่องงานเป็นเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเป็นสะพานนะที่ทำให้พวกคุณแล้วเขามาเจอกันแล้วแบบว่า เออเขาเขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกกับคุณเกินเกินเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกกับคุณเกินเกินกว่าคนที่แค่จะแบบดีลกันเรื่องงาน แต่ว่ามันมันเป็นไปไม่ได้คือเขาก็รู้มันเป็นไปไม่ได้แล้วเขารู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดมากๆเมื่อมาเจอคุณในเวลาที่ไม่ใช่ในเวลาที่มันเป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าความลับความลับในใจเขานะเกี่ยวกับคุณก็คือเขาคิดกับคุณเกินเลยอยากเป็นให้มากกว่านี้แต่เป็นไม่ได้แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดใจเหลือเกินค่ะเอออ่ะนี่นะคะคือความลับในใจเขานั่นเองค่ะอ่ะ ก็มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตามที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็อยากปรึกษาส่วนตัวอะไรนะคะ ก็ทักมาได้ค่ะ อ่ะแม่หมอจะไปต่อเลยนะคะ คนที่เลือกสำรับที่สามนะจ๊ะ มา คนที่เลือกสำรับนี้นะคะ ไปดู ความลับในใจเขานะคะ ที่มีเกี่ยวกับคุณตอนนี้คืออะไร โอ้ ตาไปดูกันเลย ความลับในใจเขานะคะ ที่มีเกี่ยวคุณตอนนี้คืออะไรจ๊ะ คนที่เลือกสำรับนี้นะ อ่ะใบแรกนะคะ ห้าเหรียญ อืม แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาคิดหนักเรื่องคุณนะแล้วเขาอะค่ะ เออคิดถึงคุณมากๆเลยนะ คนที่คุณมาถามถึงอะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกว่าคุณและเขานะคะ มัน มัน มันแบบคุณไกลอ่ะ คุณ คุณไกลเกินเอื้อมสำหรับเขาอะไรแบบเนี้ยมากๆเลย เออ เออ คนคนนี้เขามีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มัน มันมีความแบบคิดมาก มันมีความเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะต่อนะคะ คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความคิดมาก มี มีการแบบเอาเรื่องคุณอย่างเงี้ยไปคิดไม่ตก เออ ยิ่งโดยเฉพาะกลางคืนหรือเวลาที่เขาจะนอนอะไรเงี้ย เขาจะชอบคิดเรื่องคุณไม่ตกเลยอะไรเงี้ย เออ ภายนอกอะค่ะ ภายนอกเขาอาจจะดูเย็นชานะ อาจจะดูเย็นชา อาจจะดูเหมือนกับแบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ แต่ แต่ แต่ในใจเขาอะคือคุณมีอิทธิพล คุณค่อนข้างมีอิทธิพล แล้วก็มีผลต่อจิตใจเขามากเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็น ไม่ว่าคุณจะแสดงกับเขายังไง คุณไปคุยกับใคร คุณมา คุณมาทำดีกับเขาใดๆก็ตาม แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขาอะ เอ่อ เขาเรียกสิ่งที่คุณกระทำอะเขามันมีผลต่อจิตใจเขามาก เช่น ถ้าเกิดว่าเห็นคุณไปคุยกับใคร เขาก็รู้สึกว่า เอ้ย คนนั้นใครอะ รู้สึกแบบหวง หวงคุณอะไรเงี้ย ไม่อยากให้คุณไปดี ไปทำดีกับใคร ไปคุยกับใครอะไรเงี้ย หรือเวลาคุณมาทำดีเขา เขาก็รู้สึกแบบโอ้หวั่นไหว หวั่นไหวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณอ่อนโยนคุณดีเขาเหลือเกิน นั่นแหละ ไม่ ไม่ว่าคุณทำอะไร ขอให้คุณรู้เลยว่าคุณค่อนข้างมีอิทธิพล มีผลต่อจิตใจ ที่ทำให้เขาเก็บไปคิด เก็บไปคิดมาก เก็บไป เอ่อ เขาเรียกอะไร เก็บไปแบบ เก็บไปยิ้ม เก็บไปแบบเออมีทำให้เขามีความหวังอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาค่ะเออคุณคือคุณอาจจะดูคนคนนี้ไม่ออก เพราะภายนอกของคนคนนี้คือนิ่งมากนิ่งแล้วแบบว่าบางครั้งเวลาคุณคุณเข้ามาหาเขาเขาอาจจะทำเป็นเหงียมอาจจะทำเป็นเหมือนกับแบบว่าไม่ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรกับคุณหรือไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือเขาเขินคุณเป็นอาการที่เขากำลังเขินคุณกำลังแบบว่าทำตัวไม่ถูกเวลาคุณเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณเนี่ยนะค่อนข้างมีอิทธิพลมีผลต่อจิตใจเขามากจ้าเอออ่ะและนี่นะคะก็คือคำทำนายของคุณนะคะชาวสำรับนี้นะอ่ะมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็แอดไลน์มาได้เลยตาม ไอ ดี ไลน์ที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยปรึกษาหลังไมค์กันได้ค่ะโอเควันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย